สบ,บายดีเอฟซีเนาะมโมนิมภาษิม,มาสาธิตกันียบหนอดมางมงนะ่วงเนาะเป็นหนอดมางม่วงพันวาลันเนาะวาลัน Những lượng nhỏ kể ra, ô nhỏ, sắm kê khung on, nó. Những nhỏ, ăn uống, bam, ninh đuôi, ninh đuôi. Nhô, mít sẽ Sắm lập tùm, thôi, đầm, ตัดเ่าไว้หลังจากมันติดแนละ้วจะเอาหยอดมาเสียบใส่เนาะเอื่นว่าแบบแบบเสียบคาง,แบบางแต่คางเนาะตะวิจะปาดเป็นแพร่ลงเสียนลงนนเนาะเหลกประมาณครึ่งนิว้วหรือหนึ่งนิว้วจะปาดแพร่ที่ซองลงมากันเนาะกเป็นแพร่แบบนี้เนาะ ส่วนหยอดแพ่ของหยอดเนาะเอาก็จะห้ามุมที่ว่ามันที่จะเขาเะ่ากันได้เนาะเหลือก็มุมข้างเนาะปาดเสียงเขานะเนาะเหลยอจะมาเชื่อนอีกข้างหนึ่งอนะป็นลักษณะ nên cho nên ốc cốc khẩu canh nào, ok, à mình đang có đi học bạn mày mai, nhằm hai mình cốc cần xịt cắn, đầy nền thì rút non đầy ก็จะใส่เทปเขียนเนาะเขียนให้แนนะ่นเนาะไลยเลาะไปเลยเขียนลายขึ้นมาเนาะ เื่อว่าสำเร็จขั้นตอนนี้เนาะหลังจากนั้นก็ล่อถ่าจนกลัวจะมียอดเอิ้นว่าเป็นยอดแห้งโคขึ้นมานอนลักษณะแบบนี้เนาะ,น,น,ะน,แบบนี่เนะาะแ้ก็จะต,ตัดตัดต้นอออกเนาะ เอาไปเลี้ยงต่อไปเนาะยมเบาเป็นต้นใหญ่ก็จะได้มาเป็นต้นแบบนี้เนาะเี่กว่าพร้อมจำหน,น่ายงามจำนี่เนาะเป็นต้นที่กว่าพร้อมจำหน่ายเลยเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้เาก็จะเลี้ยงต่อไปเรื่อยๆเนาะตาเลี้ยงตัวใหญ่สูงําได้กระแหงได้ราคาดีแต่สำนีกน็พร้อมออกคายได้แล้วเนาะทอดยอดสองสุดสามสุดประมาณประมาณหกสิบเซนขึ้นมาเนาะหกสิบเจ็ดสิบมาเซนเลื่อมออกเก็บนายได้เนาะ อขอจบคลิปสำหรนีน่เนาะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนะาะสองกำไบเกษตรแชนลนะบ๊ายบาย